สวัสดีครับผมผมแม็กนะครับผมวันนี้ผมจะมาเล่าเรื่อง แปลกๆอีกแล้วนะ ก็คือจาก อี พี ที่แล้วที่เราเล่าเล่ากันไปคือบอกบอกกันว่าอันนี้คือ ไม่ได้อ่านวันเดียวกันนะอันนี้อ่านกันคนคนละวันแต่ว่าแค่เสื้อใส่ เหมือนเหมือนกันเฉยๆหน้ากากก็ด้วย ก็คืออันนี้จะ คือเจอมาแค่เรื่องเรื่องเดียวอันนี้คือดู คือไอ้อันนั้นน่ะผมผมที่ผมที่ อี พี หนึ่งเล่าไปก็คือเป็นเรื่องเสียง เป็นเสียงหมดเลยแต่ว่าอัน ไอ้เรื่องอันอันนี้ของ อี พี สองนี่คือเป็นเป็นผมเจอแบบว่าเป็นคนนะฮะ คือตอนนั้นเหมือนช่วงประมาณหนึ่งทุ่มผมยืนแบบ ตรงถนนนะยืนคุยเล่นอะไรกับกับญาติผม คือยืนยืนคุยกันไปอยู่แล้วจากนั้นน่ะก็มี ผู้ชายคนนึงขับจักรยานแบบว่าเข้าเข้าไปในในซอยบ้านไปร้านอาหาร แล้วไม่กี่นาทีเขาเขาก็ปั่นออกออกมา ก็คือ จากนั้นก็มี ผู้หญิงสองสองคนคือเขามามาซื้อกับข้าวแล้วเขาอ่ะก็ขับมอเตอร์ไซค์ออกออกไปจากซอยแล้ว แล้วก็คือตอนนั้นน่ะ คนแถวบ้านที่เขารู้จักแม่ผมคือเขาฝาก สั่งสั่งข้าว ก็คือผมอ่ะ เห็น คนคนที่เขาแบบส่งข้าวเขาปั่นจักรยานไปไปไปส่ง คือผมเขาเป็นผู้หญิงแบบว่าใส่ เสื้อสีม่วง จักรยานสีเขียวแล้วและคือข้าวที่ผมเห็นนั่นก็คือมี ข้าวสามถุงแล้วก็กับข้าวคือแขวนแขวนอยู่ที่แฮนด์เขาก็ปั่นออกไป แต่ว่าคือ ผ่านมาสักพักนึงผมยังไม่เห็นเขาว่าเขากลับมาไงแต่คือผมคิดว่าแบบ ผมหันหันหลังมองทางอื่นทางอื่นเนี่ยแบบ มองดูหมาหรืออะไรพวกนี้เงี้ยก็เลยแบบไม่ทัน หันหันไปเห็นอะไรประมาณนั้นผมผมคิดประมาณนั้นไง แล้วจากนั้นญาติผมก็พูดขึ้นมาว่าเขาอ่ะไปไปส่งข้าวยังผมก็บอกเอ้าก็เห็นออกออกไปแล้วนี่อะไรประมาณนี้ เขาก็บอกผมผมว่าเฮ้ยเขาไม่เห็นนะ แล้วเขาก็พูดว่าเออหรือว่าเขาหันไปดูทางอื่นเขาเลยแบบไม่ไม่เห็นอะไรอะไรอย่างนี้ ก็คือ เออผมผมก็พูดคุยกันอยู่อีกสักพักหนึ่งอ้าวคนส่งข้าวเขาเดินออกมาจากท้ายซอย แล้วญาติผมบอกอ้าวไหนไหนไปส่งแล้วไงผมผมเลยพูดไงว่าเออเขากลับมาแล้วมั้งแต่คือพวกเราอาจจะแบบหันทางอื่นอะมัวแต่มองดูหมาเลยมองไม่เห็นเขากลับมาประมาณนั้น แล้วเขาก็ปั่น ปั่นเอาข้าวไปไปส่งอีกรอบหนึ่งคือเห็นแบบเป็นเป็นเหมือนกันเลยก็คือข้าวสามถุงแล้วก็กับข้าวแบบนั้นแขวนอยู่ที่แฮนด์แฮนด์เดียวกันเลย เขาก็ปั่นออกไป ญาติผมพูดขึ้นมาว่าเอ้าแล้วแล้วทำไมถึงเขาเพิ่งออกก็เมื่อกี้ผมอ่ะบอกว่าเขาออกไปแล้ว ผมก็เลยแบบพูดว่าเออเขาคงไปส่งให้อีกคนนึงอะมั้งที่เขาสั่งด้วย ญาติผมบอกเออใช่ใช่เหรออะไรประมาณประมาณนี้ ญาติผมก็เลยแบบรอรอเขากลับมา แล้วพอเขาปั่นจักรยานกลับมาเสร็จอ่ะเขาญาติผมก็ถาม ว่าเออ อันอันนี้คือรอบสองเหรอที่ออกไปส่งข้าว เขาบอกว่าไม่ใช่ เขาบอกเพิ่งออกไปรอบเมื่อกี้นี้แล้วก็แบบเพิ่งกลับมาเนี่ย ผมก็เลยเล่าให้เขาฟังไว้ว่าเออเห็นอ่ะเป็นเป็นเขาเลยแบบใส่เสื้อสีม่วงแล้วก็ปั่นปั่นจักรยานคันเขียวแล้วก็แบบ ทั้งข้าวทั้งกับข้าวแขวนอยู่แฮนด์เดียวกันน่ะแล้วก็เขาเห็นเขาปั่นออกออกไปคือเป็นตัวเขาเลย เขาเขาก็แบบเออเหมือนเหมือนจะงงเหมือนกันว่าเออผมเห็นอะไรแล้วเขาบอกบอกเอาเอาเอาแล้วเห็นเห็นใครแล้วเนี่ยแล้วเขาก็ปั่นเข้าไป ญาติผมกับผมคือคืองงเลยว่าเออตกตกลงคือผมเห็นอะไร คือมันแปลกอ่ะคือตอนตอนที่ผมเห็นครั้งแรกก็คือเห็นเขาไปแต่คือเขาไม่กลับมานะเขาเขาไม่กลับมา แล้วอยู่ๆเขาเพิ่งออกมาจากท้ายซอยอ่ะ แล้วคือเหตุการณ์เดียวมันเป็นเหตุการณ์เดียวกันเลยอ่ะแบบ เขา แบบว่าพวกข้าวกับข้าวอะไรเออเห็นเหมือนเหมือนกันน่ะ แต่ตอนนั้นผมกับญาติก็แบบอืมก็ไม่ได้รู้รู้สึกกลัวหรืออะไรนะก็แบบแค่แค่คุยคุยกันนะเออตกลงเห็นเห็นอะไรแล้วทำไมถึงแบบเหตุการณ์มันซ้ำกันอะไรประมาณนี้ เอ้ยอันนี้บอกก่อนนะว่าอันนี้ผมเห็นอันนี้เป็นเหตุการณ์จริงๆนะผมเห็นจริงๆนะไม่ได้แบบแต่งเรื่องอะไรมานะ แต่คือบางทีที่มี มีแบบว่ากระตุก แบบแบบเอ้ยแบบมันเหมือนแบบ พูดไปแล้วหยุดอะไรอย่างเงี้ยคือผมเกิดเขินเขินกล้องไงเออ คือผมเป็นคนที่ไม่ชอบถ่ายรูปหรือแบบอะไรอย่างนี้ไงแล้วพอแบบแบบ มามาถ่าย วิดีโออะไรพวกเนี้ยคือขนาดใส่หน้ากากอะยังเขินเลย ก็เรื่องก็มีแค่นี้นะก็จบไปแล้วนะก็ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมบ๊ายบายไปแล้ว